วันนี้ผมหนักใจครับท่านประธาน พอมาที่มาตรา 27 เนี่ยมันมีหลายหน่วยงานที่เป็นส่วนราชการไม่สังกัดสำนักนายกกระทรวงหรือทบวงและหน่วยงานภายใต้การควบคุมดูแลของนายกมีหลายหน่วยงาน และโดยเฉพาะภารกิจที่ผมสนใจเนี่ยคือภารกิจที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนแรกลังเลอยู่ว่าจะ มาแกะมาแคะสอบต.หรือว่าศูนย์อำนวยการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ดีหรือไม่ แต่พบว่าเพื่อนๆหลายคนในสภาแห่งนี้สนใจตำรวจกันเหลือเกินพลิกดูอีกทีตำรวจน่าสนใจจริงครับท่านประธาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมต้องขอเรียนว่าในกรณีตำรวจในที่นี้นะขอสไลด์เลยครับ วันนี้ต้องขอตรวจตำรวจแล้วครับขอตรวจแล้วก็ตัดตำรวจในชายแดนใต้นะครับ ที่ตำรวจน่าสนใจเพราะเหตุนี้ครับขอสไลด์ถัดไปมันมีคำถามใหญ่อย่างนี้ครับในทางยุทธศาสตร์ตอนนี้สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้กำลังเดินไปสู่จังหวะที่เปลี่ยนผ่านสำคัญ ทางหน่วยงานเองนะครับในแผนยุทธศาสตร์ชาติหรือว่าบรรยากาศในเวลานี้เนี่ยนะครับ คำถามที่รอเราอยู่ในอนาคตคือตำรวจจะรับหน้าที่รับภารกิจจากทหาร ได้หรือไม่พร้อมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันครับว่าตำรวจเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่สังกัด ภูธรภาค 9นะครับพร้อมจะทำหน้าที่อะไรไหมเราจะมีปัญหาอะไรบ้างผมสะท้อนให้เห็นจาก งบประมาณครับขอสไลด์ถัดไปผมดูแค่ 2-3 ก้อนครับ ปกติแล้วงบประมาณเกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ของตำรวจมี2ก้อนครับท่านประธาน อยู่ในแผนบูรณาการจังหวัดชายแดนภาคใต้มาตรา 37 เดี๋ยวเราจะอภิปรายต่อไปและก็อยู่ในงบฟังก์ชันปกติงบแผนงานความมั่นคงนะครับซึ่ง ในแผนบูรณาการมี140กว่า แผนงานด้านแผนงานพื้นฐานนี่มีพันกว่าครับ1,029 ล้านบาทดูเฉพาะโครงการนี้ครับน่าสนใจนะครับผมเอาให้ท่านประธานและก็ทุกท่านดูนะครับโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมสถานการณ์ความไม่สงบ นะครับ เงินส่วนใหญ่เลย900กว่าล้านครับเขียนระบุว่าเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงที่พักและพาหนะนะครับก็ระบุเลยครับหน่วยงานต่างๆ 18,000 กว่านายครับกำลังพลของตำรวจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช้เงินก้อนนี้ครับท่านประธานแต่ข้อสงสัยผมอยู่ตรงนี้ขอสไลด์ถัดไป ขอสไลด์ถัดไปครับไอ้ค่าเบี้ยเลี้ยงกำลังพลในชายแดนใต้เนี่ยถ้าท่านประธานจำได้เมื่อวานซืนเราอภิปรายเรื่องงบของกอรมนไปแล้วกอรมนเขาบอกว่าเขาตั้งรายการชื่อการกำลังพลและการดำเนินงานครับ 3,400 กว่าล้านระบุไปในว่าเอาไว้ใช้จ่ายให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับรวมทั้งของตำรวจด้วยกองกำลังตำรวจ340 กว่าล้านบาท คำถามผมก็คือว่าค่าเบี้ยเลี้ยงค่ากำลังพลเหล่านี้เนี่ยนะครับ กรมนในฐานะหน่วยงานเจ้าภาพหน่วยงานใหญ่นะครับเขาก็ตั้งให้และก็มาซอยให้กับตำรวจด้วยในขณะที่ตำรวจเองก็ตั้งด้วยเหมือนกันตกลงแล้ว นี่เป็นงบที่ซ้ำซ้อนหรือเปล่า และตกลงงบนี้เนี่ยที่จะจ่ายให้กับกำลังพลของตำรวจเนี่ยใช้เงินจากกระเป๋าไหนกันแน่ครับท่านประธาน อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมขอตั้งสังเกตข้อสังเกตตรงนี้แล้วก็ไหนๆเราก็อภิปรายผ่านมาตรา 7 มาตราที่เกี่ยวกับสำนักนายกผ่านก็ให้กรมน.ไปแล้ว นะครับถ้าไม่งั้นขอดึงกลับ ตรงส่วนนี้ได้ไหมของตำรวจนะครับก็ขอตัดไป300กว่าล้านตรงนี้ครับ ในปีหน้าต้องมานั่งดูดีๆครับว่าตกลงใครจะรับผิดชอบจากใครและความสัมพันธ์ระหว่างกรมน.กับตำรวจอาจจะต้องจัดวางกันใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง เกี่ยวกับงบประมาณสไลด์ถัดไปครับเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะท้วงติงไว้เอานิดหนึ่งนะครับ12 ล้านนี้ นะครับในแผนงานฟังก์ชันนี้ในงบแผนงานพื้นฐานเนี่ยนะครับ12 ล้านกว่าๆเนี่ยทำอะไรครับทำโครงการจัดทำฐานข้อมูล DNA ลายนิ้วมือนะครับอันนี้ก็เป็นเพื่ออะไรพัฒนาเป็นฐานข้อมูลครับ จากเอกสารที่ทาง ตำรวจนะครับส่งมาให้ทางอนุเนี่ยนะครับระบุว่าตอนนี้เนี่ยเก็บมา7 ปีงบประมาณมีตัวอย่าง DNA ถึง 259,000 กว่าตัวอย่าง ท่านประธานครับจริงๆแล้วการเก็บตัวอย่าง DNA เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่เราสร้างหลักฐานสร้างฐานข้อมูลเพื่อที่จะทำให้นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมีน้ำหนักในการที่จะตรวจสอบคดีความมั่นคงต่างๆแต่ปัญหาตลอดตั้งแต่ถ้าเรียกกลับไปตั้งแต่ปี 57 58 นะครับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการบังคับ เก็บ DNA ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีมาตลอดครับท่านประธาน ในปี 62 นี่มีถึงขั้นว่าไปบังคับทหารเกณฑ์นะครับที่เก็บ DNA ด้วยมีบางครั้งก็เก็บเด็กนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอาญาเลยแต่ว่าเป็นลูกหรือว่าเป็นญาติกับ ผู้ที่เจ้าหน้าที่ตั้งสงสัยนะครับและที่สำคัญนะท่านประธานครับตอนนี้เนี่ยมีรายงานมีเรื่องร้องเรียนมาถึงผมด้วยนะครับแล้วก็สสหลายท่านก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนี้คือตอนนี้เนี่ยบางสภ.ในพื้นที่มียอดครับต้องเก็บตัวอย่าง2ตัวอย่างต่อวันนะครับอันนี้ก็ต้องอ้างอิงถึงทีมของผมนะครับที่ไปเก็บตัวอย่างที่อำเภอรามันนะครับจังหวัดยะลาก็บอกว่าผู้กำกับก็ยอมรับครับว่านายเขาบอกว่าให้เก็บตัวอย่างขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็ดักจับเกานะครับผมเองเอาประเด็นนี้เคยถามผู้บัญชาการตำรวจภาค 9ครับในห้องประชุมอนุครับในฐานะผมเป็นที่ปรึกษาของอนุกรรมาธิการงบประมาณ ท่านก็บอกปัดพันละวันเลยครับว่าไม่มีนโยบายอย่างโน้นอย่างนี้นี่ล่าสุดเนี่ยนะครับมีอีกแล้วครับเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครยะลา บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจขอความร่วมมือขอความร่วมมือต้องขีดเส้นใต้นะครับขอความร่วมมือให้ไป เก็บ DNA นะครับคำถามก็คือว่าถ้าเราเก็บ DNA ในสภาวะที่จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่ผู้ต้องหาเนี่ยจริงๆเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์เก็บนะครับไม่มีอำนาจในการเก็บนะครับ แต่การเก็บ DNA ในลักษณะนี้เพื่อสร้างฐานข้อมูลในลักษณะนี้เป็นไปโดยที่ไม่มีความสมัครใจเช่นนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ฐานข้อมูล DNA นี่มันมีปัญหาหรือเปล่า มันมีปัญหาในเชิงทำให้ความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานเหล่านั้นเนี่ยจะลดลงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นคำถามตัวใหญ่ๆนะครับและนี่ท่านประธานทราบไหมครับว่าในแผนบูรณาการทางตำรวจภาค 9นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ตั้งงบขึ้นมาพัฒนาแลบอีกนะครับอีก20กว่าล้านโดยสรุปก็ประมาณ30กว่าล้านครับที่เกี่ยวข้องกับ DNA ทั้งที่ปฏิบัติการในระดับพื้นที่เนี่ยต้องกระทบกระทั่งต้องมีความสุ่มเสี่ยงในการละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอยู่อย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติภูธรภาค 9 ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีความพร้อมที่จะเตรียมรับโอนภารกิจสำคัญจากกองทัพจากกอรมนหลังจากนี้หรือไม่เพราะฉะนั้นผมขอตัดเลยครับ350กว่าล้านครับท่านประธานเพราะว่าอันนี้ต้องตั้งสัญญาณไว้ตีขีดเส้นเอาไว้ว่า การปฏิบัติการของตำรวจจะต้องมีการทบทวนครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.